ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนสวรรค์ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวธัญพัฒน์ กิตตินิรันดร์กุล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนสวรรค์ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวธัญพัฒน์ กิตตินิรันดร์กุล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนสวรรค์ ได้มอบหมายให้กรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบลทั้ง 9 ตำบล ลงพื้นที่ปฏิบัติงานหน้าที่เป็นผู้สังเกตการณ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนสวรรค์ ได้จัดโครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ NNET ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนสวรรค์ ได้จัดโครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ NNET ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนสวรรค์ ได้จัดโครงการสร้างจิตสำนึกต่อพระมหากษัตริย์ ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนสวรรค์ ได้จัดโครงการเปิดโลกวิชาการ เปิดบ้านแห่งการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนสวรรค์ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 โดยนางสาวธัญพัฒน์ กิตตินิรันดร์กุล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนสวรรค์ พร้อมด้วยบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนสวรรค์ ร่วมจัดนิทรรศการ มหกรรมวิชาการ นักเรียนอำเภอคอนสวรรค์ ปีการศึกษา 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนสวรรค์ ขอจบการรายงานการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ